เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความฝันความสุขร่วมกันครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกจากอยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป Nobody know มันจะเป็นเช่นไรถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น Nobody know หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอและฉันอยู่ข้างกันคงดีขอบคุณทุกนาทีที่เธอมีให้ฉันสวยงามดังฝันถึงแม้ฉันนั้นรู้ตัวเมื่อสายขอโทษที่สุดท้ายกลายเป็นคนที่ไม่เสียเธอไปได้แค่หวังลึกๆในใจให้เธอโชคดีเคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความฝันความสุขร่วมกันครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกจากอยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป Nobody know มันจะเป็นเช่นไรถ้าเธออยู่ใกล้ๆไม่คืนวันไม่เวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น Nobody know หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดีจะได้พบอะไร Nobody know ไปไกลได้แค่ไหน Yeah, yeah Nobody know มันจะเป็นเช่นไรถ้าเธออยู่ใกล้ๆคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น Nobody know หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี